สวัสดีมิตรรักแฟน ฮอลโลอิจิโกะทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลอง test เอ่อ arena กันนะ โดยการเราจะใช้เป็นฮอลโลอิจิโกะที่ยังไม่ full นะ ตอนนี้บอกได้เลยว่ายังไม่ full เอ่อจากเมื่อวานมันได้ประมาณส้มห้าขีด เออวันนี้ก็ขึ้นมาเป็นแค่แดงเฉยๆเนี่ยซื้อ stamina หมด ยี่สิบ ได้อยู่แค่เนี้ยถือว่าค่อนข้างน้อยมาก ผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบอีกกี่วันนะว่าเราจะได้ test แบบ full full นะ แต่ก็เดี๋ยวต้องรออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ผมว่ามันอาจจะสักสี่ สาม สี่ ห้าวันประมาณนี้ได้มั้ง ผมจะเอาแบบให้มันเนี่ย บวกสี่บวกห้า ให้มันแบบแดงบวกสี่บวกห้าอย่างนี้เลยนะ แล้วก็แบบอาวุธเอาสักแปดสิบอะแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะนานเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณนี้ damage คร่าวๆอ่ะ เอาเป็นดูก่อนเลยประมาณนี้เลยนะ อ่า อันนี้เราทำอะไรได้วะ โอเค นี้อะไรไม่ได้ ก็พลังโจมตีอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน พลังรวม แปดหมื่นห้าพัน ตี หมื่นหกพัน เลือด สี่แสนห้าพัน พันธนาการก็ปลดไปประมาณนี้ โซที่ใช้ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นโซทำร้ายแทนนะ ส่วนอีกอันนึงโซอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็นของอิชิดะ อิชิดะ อิชิดะอยู่ไหนวะ นี่นี่อิชิดะ ก็เดี๋ยวจะรอปั้นก่อน เพราะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ตีเอ่อ skill ย่อยแรงมากๆนะ แต่ว่า skill ulti ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า arena มันจะดุหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้ ก็ยังไม่ขอลงรายละเอียด skill อะไรมากนะ เดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยวตอนมัน full full จริงๆ เดี๋ยวผมค่อยมาลงรายละเอียด skill อะไรตอนนั้นแล้วกันนะ ตอนนี้เอามาแค่ test damage เดี๋ยวเอา test ทั้งใน arena แล้วก็เดี๋ยวลองมา test ในหอคอยด้วยนะว่ามันจะโหดสักเท่าไหร่นะ ต่อจากเมื่อวานอ่ะ เออ อันนี้ผมก็มาลอง test ดูละครั้งหนึ่ง ผมคิดอยู่ว่าเราจะใช้เป็นหอของตัวฮอลโลอิจิโกะไหม ถ้าใช้เป็นหอฮอลโลอิจิโกะอ่ะ มันจะได้ เอ่อ ก็คือเราจะถึกขึ้น สามสิบสี่ เอ่อ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สอง turn skill ย่อยแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า damage มันจะหายไปค่อนข้างเยอะนะ attack หายไป แปดเปอร์เซ็นต์ damage หายไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราคีหายไป สิบสอง ความแกร่งคีหายไป สิบสี่ ผมเลยเน้นเป็นทีมนี้แทนเลย เอาเป็นทีม damage อย่างนี้เลย มาดูกันนะว่ามันจะ work หรือเปล่า อ่า ตี arena ไปสัก เก้าครั้ง อ่ะ เพราะว่าผมตีไปแล้วเมื่อกี้ครั้งหนึ่งก็อีก เก้าครั้ง เออให้มันครบสิบ มา คนแรกเราเป็นคนคุณคินโทกิ โอ้ เขาก็เอาเป็น แต่เขา แต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครที่แบบเอาเป็นฮอลโลอิจิโกะลงเป็นทีมหลักกันซะมากนะ เพราะว่าบางคนส่วนมากเลยนะ เขายังปั้นกันไม่สุด รวมทั้งตัวผมด้วย แต่ว่านี้เราเอามา test ให้ดูกัน มา ยินไปก่อน แล้วเมนหลักๆของทีมตอนนี้จะอยู่ที่เนลนะ ปาบดูสามตัว โอเค มาดู ulti สักเท่าไหร่ ตีคีตัวหนึ่งล้านหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่อะยังไม่ถือว่าเบา ไม่ถือว่าเบา ไม่ถือว่าแรงมาก แต่ก็พอได้อยู่นะ มา จัดไป โตคาโช ปับปับ ตีตีตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป เจ๋ง อ่ะ ต่อไป อ่า คุณกินโตกิผมตีไปสองครั้งแล้วนะ ต่อไปเอาเป็นคุณ โอ้ my goodness นี่ดีกว่า อืม ทีมอ๋อนี่เขาเป็นฮอลโลอิจิโกะลงแล้ว แต่เขายังใช้เป็นหอของอุนอยู่นะ อยากใช้เป็นหอที่แบบมันเพิ่ม damage อะ ถ้าเป็นหอไม่เพิ่ม damage ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าหอของซันเงสึยังพอว่านะ บวก damage อีก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮาริเบล final damage สตาร์คตีปกติได้นี่ อันนี้นี่ ส่วนมากเขาจะเล่นเป็นทีมถึกกันมากกว่า แต่ว่าเราแหวก meta สุดๆนะตอนนี้ อ่ะ จัดไป ปั๊บ ฮิว ฮิว ยินดูดมา สองตัวขึ้นไปนะ โอเค สองตัว ฮอลโลอิจิโกะ ulti มา ดอกนี้ปาบชี้หนึ่งตัว ล้านสอง เฮ้ย ถือว่าแรงอยู่ ถ้าปั้นสุดอะ รับรองว่าดุกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวรอก่อน อาจจะไม่ถึงอาทิตย์หรอก ผมจะพยายามซื้อ อ่า stamina ให้มันสุดทุกวันอะ เพราะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ซื้อสุดมาสักพักใหญ่ๆเลยแหละ เป็น เป็นครึ่งเดือนมั้ง ก็คือไม่ได้ดองของรอฮอลโลไว้เลยอะ เราดองแต่เขาปั้นอย่างเดียว อ่า โอเค ชนะ โอ้ my goodness ไปแล้ว เอาล่วงไปไหนแล้วล่ะ โอเค อยู่แค่นี้ อ่า อันนี้ขอเอาเป็น ตีใครก็ได้ตีไปก่อน เป็นโปรไฟล์ฮิตมากนะตอนนี้ <laughs> ฮอลโลอิจิโกะ จัดมา ฮิว คุณ เอ่อ เอ็น ไอ พี พี ที อ่านว่าอะไรวะ นิพิษเหรอ โอ้ ดูดแค่ตัวเดียวอีก เวรกรรม มา ฮอลโล ปาบ โดนตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งติดบล็อก น่าจะไหวอยู่นี่ ตัว damage อีกตัวหนึ่ง สองล้านสอง ไว้จิโกะก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้นะ เข้าทีมหลักก็โอเคอยู่ ไม่ว่าจะ หรือว่าไงก็เอาไปเข้าทีมสถานะ ผมว่า มันยังพอใช้ได้อยู่อะ ยิ่งในกิจกรรมที่แบบสู้ทั่วโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไงมันก็จำเป็นนะ มา เอ่อ เมื่อกี้คุณ เอ็น พี มาจะไม่ได้ตี ตีคุณจินดูก่อนมา มาลองดูกัน คุณจินเล่นเป็นสาย เนี่ย เป็นแบบมังกร เป็น เสือ เป็นหงส์ เป็น damage pure ๆเลยเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าที่แบบเป็นเล่นเป็นหอนั่นอีกอะ ในกรณีที่แบบพอความเร็วเราเยอะกว่าอย่างเงี้ย มา ฮิว ฮิว จัดไป ปรับแตงโมเข้าไป โอ้โห เวรกรรม อ่ะ เซโร่จังหวะนี้ ดอกนี้ที่ ล้านสี่ เฮ้ย ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวตีคีล้านสี่ ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าสองตัวจะดีกว่านี้นะ เบียร์คุยานติไปเมื่อกี้ แล้วก็ตามด้วยไวจิโกะ แล้วก็ตามด้วยปู่นั่นเอง ปาบ โอเค อันนี้น่าจะชนะไปละ ถ้าใส่เป็นโซอิชิดะ น่าจะแรง น่าจะตีแรงกว่านี้เยอะแหละ โซอิชิดะทำให้ตีปกติแรงขึ้น แล้วมันก็บวก attack เข้าไปอีก แต่ว่าเราแค่มีแค่สีม่วงมากสุด มันก็จะได้แค่สี่ดาว แต่ว่ามันอัพตรงสายมาละ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัพให้มันสุดให้เร็วที่สุดแล้วกันนะ เท่าที่จะทำได้ เออ มา ดูดมาสองตัว โอเค แน่นตีอยู่ ฮอลโลอิจิโกะมา ดอกนี้เซโร่ ป๊าบ ไม่ติดคีติดบล็อกอีกต่างหาก เจ็ดแสนแปด มา อันตีมาสองล้านสี่ ตอนนี้ damage หลักของทีมจะอยู่ที่ไวอิจิโกะแล้วก็เนลซะมากกว่านะ มา จัดไป แทงเข้าไป สามล้านสอง เนลนี่คือเป็นตัว damage ที่ใช้ได้ยาวๆเลยนะตอนเนี้ย เนล ฮอลโลอิจิโกะ อุน สามตัวเนี่ย สามารถใช้ได้ยาวๆเลย ใครที่แบบ เซิร์ฟ เซิร์ฟที่เข้ามาแล้วอ่ะ เออ สามารถปั้นไปได้เลยนะ มันใช้ได้ยาวจนแบบ ตัวละคร phase ถัดไปอ่ะ ยังไม่ยาว ยังไม่ได้ ยังใช้ไม่ยาวเท่านี้เลยนะ พวกสตาร์ค ซันเงสึหนุ่มอ่ะ ถ้าอย่าง เอ่อ ช่องที่เขาจัดอันดับไว้อ่ะ ไอ้พวกเนล อุน ฮอลโลอิจิโกะ อันเนี้ยมันอยู่ได้นานกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นระดับ god tier ใช่ไหม อย่างพวกสตาร์ค ซันเงสึนั้นมันเป็นแค่ระดับ meta แต่ก็มันก็แล้วแต่คนเล่นนะนะ ว่าเขาอัดเยอะแค่ไหน ใจรักขนาดไหนนะ อ่า นี่ตีไปคินโทกิสอง คุโรโกะ อ๋อ ที่เหลือตีไปคนละหนึ่ง โอเค มา จัดไปต่อ จัดไป แล้วก็เนี่ย passive ของเนมฮาโลวีน ผมเห็นเขาบอกว่ามัน ถ้าใส่เป็นตัวช่องสำรองมัน bug นะ มันยัง มันยังอัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะ passive มันยังไม่ส่งผลอะ อ่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ค่อยได้ปั้นอยู่แล้วอันนี้ มันเอามา adapt ใช้กับทีมค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าแบบเป็นทีม เอ่อ ที่ต้องใช้หลายๆทีมอย่างพวก เจ็ดทีม สี่ทีม อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยเอามาใช้ใส่กับอุน น่าจะ work อยู่ เป็นแบบหอเต่าไปเลยนะ อันนั้นจะถึกมาก เด้งเลือด แล้วก็มีการตายอีก โอเค อันนี้น่าจะชนะนะ โป้งเข้าไป stun สองตัวติด โอเค โอ้ฟูลี่ ปั๊บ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  ตี ตีเข้าไป ตัวนึงติดใบ ตัวนึงติดตัน โอเค ตันคู่ free turn ว่ะ เอ้ย โอ้โห ไม่ free turn ครับ จังหวะนี้ ล้างมา มา เนมฮาโลวีน แต่ <laughs> จะบอกแตงโม ฟักทอง เออ ปาบ ติดกลหน เงี้ย อ่ะ กดข้ามไปก่อน โอเค ชนะไป แล้วก็ เอ่อ โอ้ my goodness ไปแล้ว ต่อไปก็คุณจิน อ่ะ อันนี้เป็นการ test แบบยังไม่ full นะ ถ้า full รับรองมันแรงกว่านี้แน่นอนแหละ แต่ว่าต้องรอก่อน ของอย่างอื่นนะดองค่อนข้างมี แต่ว่าเขาปั้นมันไม่พอจริงๆนะ ปาบ แล้วก็อีกอย่างเราได้แค่ ห้าดาว ที่จริงห้าดาวมันก็โหดแล้วนะ ถ้าหกดาวมันจะได้อาวุธปลุกตื่นอีกขั้นหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าเอฟเฟกต์หกดาวมันจะเป็นเพิ่มพลังป้องอัตรา damage ซะมากกว่า ห้าดาวจะเป็นเพิ่มอัตรา เอ้ย หกดาวเพิ่มอัตราป้องอัตรา ลด damage เออ หกดาวอัตราลด damage ห้าดาวที่ผมปลดมาก็คืออัตรา damage เพราะฉะนั้นแล้วทำแค่ห้าดาวผมว่ามันก็น่าจะเหลือๆแล้ว ไม่มีงบขนาดนั้นนะตอนนี้ จนสุดๆ คุณจินสองไปแล้ว โอ้ my goodness สองไปแล้วเหลือนิพิษกับคุโรโกะ นิพิษกับคุโรโกะได้อีกอย่างละครั้ง ผมจะพยายามตีเฉลี่ยให้ไม่ได้แค่คนละสองครั้งพอนะ อันดับเขาจะได้ไม่ตกกันมาก คุโรโกะ อ่ะ อ่า เนี่ยเห็นไหมหลักๆ แต่ละทีมอะจากที่ดูตีๆมาเนี่ย ก็คือยังไม่มีใครเอาฮอลโล แทบจะยังไม่มีใครเอาฮอลโลอิจิโกะลงนะ เห็นมีคนเดียวเมื่อกี้ชื่ออะไร โอ้ไมกุนเนตหรือเปล่า หรือว่าคุณจินวะ นั่นแหละที่เอาลงนะ ก็คือถ้าไม่พร้อมผมว่ามันก็ไม่ควรเอาลงเท่าไหร่อะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ โอ้ สามล้านเก้า เบียคุยะ สี่แสน โอเค ต่อไปจะเหลืออีก น่าจะหนึ่งครั้งนะ โอเค หนึ่งครั้ง อ่า เอาเป็นคนนี้แล้วกัน ยังไม่ได้ตี โผล่มาพอดี จัดไป เนี่ย ตัวต่อไปที่เข้าจะเป็นไซออพอลโลนะ ผมว่าจะเอาสักห้าดาว น่าจะเป็นไซเอลแหละที่เข้านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นไซเอลหรือว่าเป็นตัว phase ใหม่ เห็นในตารางบางคนเขาบอกว่าเป็นตัว เอ่อ ฮาริเบลปลดดาบเข้าก่อน แล้วก็เป็นไซเอลพอลโล แต่ว่า ถ้าอย่างนั้นก็คือ phase ใหม่มันก็จะมีรูป phase ใหม่เข้ามาแล้ว ตัว phase เก่าอย่างไซเอลมันก็ควรจะมาก่อนปะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องรอดูก่อน แต่ไซเอลผมจะประมาณห้าดาวนะ อาวุธปลุกตื่นด้วย เอาไว้มาเล่นคู่กับเนลด้วย ไว้เล่นคู่กับทีมเนลเออ ครับ โอเค จัดไป เอออันนี้น่าจะหมดละ มา เดี๋ยวเราต่อไปเราไป test หอกัน อันนี้อะไรวะ อ๋อ ท้าทายลีน่า โอเค เดี๋ยวขอรับรางวัลสักนิดนึง อันนี้ไม่มี มา ได้เวลาอัพอันนี้ละ ปั๊บ อีกสาม อุ้ย อีกสี่จุดเลยเหรอ เยอะยังวะ มา หอ เอาเป็น อ่า ยังไงพรุ่งนี้ก็เป็นหอมังกรฟ้าอยู่แล้ว หอมังกรฟ้าเดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้แล้วกันนะ สำหรับฮอลโลอิจิโกะ แต่วันนี้เอาเป็นหอหลักแล้วกัน มา ไต่หอสักหน่อย เอาเป็นหอของอิจิโกะเหรอ หนึ่งสองสาม ตัวมังกรสามตัวพอดี เอ่อ พาสซีฟอิจิโกะเต็มที่พอดีตอนนี้ เราจะเอาเป็นทีมแบบนี้ลง อ่า มา เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนของนี่หว่า อาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนนิดหน่อยนะ ถ้ารอบนี้ไม่ชนะนะ เอาเป็น อ่า ไว้ปาดก่อนแล้วกัน ปับปับปับ แถวบนเป็นสายเท้าสองตัว เอ่อ อิจิโกะเป็นสายเท้ามันชนะสายป้องกันใช่ไหม ก็ยิงไปแถวกลางเลยละกัน ปาบ โอ้ สี่แสน ยังเบาเลยทีนี้ มา พันธนาการสักตัวดิ โอ้ เวรกรรม มา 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 จังหวะนี้ต้องเนวแล้ว โอ้โห ดูดตัวเดียว อะไรกันครับเนี่ย เอาเป็นอันนี้แหละอะ ปับปับปับ ตีไป อาจจะต้องเปลี่ยนทีมใหม่นะ โอเค สองล้าน โอ้ ปับ แรงเกิน ดูดมา ปับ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  ดูกันของบอทจะดอกละเท่าไหร่กันเชียว ล้านเก้า หายสอง โอ้ เนียวยังไม่ทันจะใช้ เนียวยังไม่ทันจะได้ใช้อันติเลยตายซะละ อับ เวรกรรม อะไรกันครับเนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย ปับ น่าจะต้องเอาปู่มาลงเป็นตัวรถ รถฟูรี่นะ ถ้างั้นไม่ไหว ยิงไปเซโร่ ปั๊บ สี่แสนสาม ยังเบาเลยอะ น่าจะยังไม่ไหวนะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เอาเป็น ฮอลโลอยู่หน้า เอาปู่มาแทนแล้วกัน แล้วก็นั้นเอาเป็น ถ้าเราเอาเบียร์คุยะ เพราะว่าทีมนี้ใน พี วี พี มัน เอ้ย ในหอคอยมันไม่น่า work ว่ะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวหน่อย เอาเป็น อ่า อยาก test ฮอลโลอ่ะ อืม อยาก test ฮอลโลฮะ แต่ถ้ามันทำให้เราไม่ผ่านก็ช่างแม่งแล้วกันนะ <laughs> กูไม่ใช้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นอันนี้แหละ มาซึโมโต้ เอ่อ อย่างน้อยช่วยแทงได้ หรือเราจะเอา damage ดีวะ ทันงี้สื่อเงี้ย เพิ่ม damage ฮอลโล ไม่ได้ ยังไงมันต้องเอางิน มา ยังไงมันต้องเอางินอยู่แล้วนะ เอามาดูดฟูรี่ให้เนว จัดมา ไว้อิจิโกะก่อนเลย แล้วก็ อ่า งิน เออ ไป แตงโมเข้าไป ปาบ โอเค ดูสองตัว เอาเป็น อ่า นี่แล้วกัน ฮิโยริ แทงไป โป้ง สามล้านแปด ไม่ติดขี้เลยสักตัว เฮ้ย แต่ลดไปคนเราเป็นข้ออยู่นะ มา ปูมา ลดหน่อย โอเค เอ่อ เหลือ เท่าแก่อุราฮาระตัวเดียว ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ตี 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 ตีเข้าไป ตีเข้าไปอีก ห้าล้านสอง อย่าสตัน อย่า โอเค เอ้ย โอ้โห งินเวรกรรม เฮ้ย แต่ว่ายังล้างสถานะไม่ได้นี่หว่า ลืมไป มาซึโมโตะยังไม่ได้ปลุกตื่น โอ้โน อ่ะ โป้ง ดอกนี้ เก้าแสน ยังไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่ โป้งเข้าไปอีก แสนหนึ่ง โอ้ เบาแบบเบา เบาชิบเป่งเลยนะ สี่แสน เอ่อ ต่อไป อันนี้แหละมา ตีเข้าไป ตีเข้าไป ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะชนะนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โป้ง ไม่เงี้ยซีโร่ สามแสน ดอกนี้ โอ้ ติดบล็อก โอเค สวยอยู่ แตก นั่นไง แตกคู่เลยทีนี้ ก่อนมา ปั๊บปั๊บปั๊บ เจ็ดแสน แรงยังวะ เนว โป้ง อ่ะ เหลืออุนตัวเดียวไงล่ะ ยืนแนวหน้าแต่ว่าอยู่รอดเป็นตัวสุดท้าย <laughs> แนวหลังนี่คือแบบบางบางเกิน ผมว่าเรา ผมไม่มีตัว อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตัวเต่าที่มันดีๆหน่อย เนมเหรอ เนม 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 คุ้มไหมนี่ อ่ะ เดี๋ยวลองเอาเนมไปดูแล้วกัน ปูอยู่แนวหน้าไปแล้วกันนะ โอเค มา เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง รอบสุดท้ายละ ไว้อิจิโกะมาก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยงิน แตงโมไปโป้งสองตัวโอเค จัดไป แล้วตามด้วยปู่อีกทีนึง ปุ๊บสามล้านเจ็ด โตคาโชมาดอกนี้ สองแสนเก้า ก็อย่างว่านะปู่ไม่ได้เป็นตัว damage แล้วเป็นตัวแบบ สถานะอย่างเดียวเลย ปั๊บ ปั๊บ ตันหน่อย โอเคไม่ตันอีก ปาดเข้าไป เจ็ดแสน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคแนวหลังได้อันติ เฮ้ยปู่ตายไปดิ นั่นไง โอ้ติดตายเกิดก็ยังโดนซ้ำอีก อะไรกันครับเนี่ย อ่ะดูดเดฟก่อน ผมว่าเราควรเก็บนิวก่อนว่ะแถวนี้ก่อน มา ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> สามหมื่นแปด โอ้ยน่าอนาจใจจริงๆ เอ้ยที่จริงน่าจะให้เนวอันติก่อนเลย แย่แย่ อ่าจัดไปที่จริงน่าจะให้เนมมันเนมอันติไม่ใช่เนมเนวอันติก่อนจะได้ให้งินลดฟูรี่ได้ โอ้พลาดพลาดว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าแพ้ก็น่าจะแพ้เพราะจังหวะเมื่อกี้ ซาโด โป้ง โอเค ยังได้อยู่เพราะเพราะเนม เฮ้ยถือว่ามีประโยชน์อยู่นะตอนนี้ เฮ้ย เวรกรรม เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ โป้งโอเคแสนสี่ นะถือจะแบบ ทุลักทุเลแต่ก็ถือว่าผ่านแล้ววะเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ค่อยเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะหลังจากลงเป็นหอมังกรฮอลโลอิจิโกะน่าจะเป็นพอเป็นตัวแบกได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวรอมาเป็นหอหลัก อุราฮาระหกตัวดูนะว่ามันจะ ขนาดไหน ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม